สวัสดีจ้า เอฟซีจ๋า ได้เวลาอีกแล้วจ้า ตัดหมากเกษตรไว้ถ้ากิน ปอกไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่งนะจ้ะ บันไดคู่ใจกับต้นเกษตร พอได้เล็มอยู่ค่ะ แต่ว่าอันสิเข้าหน้าหนาวมันละแก่ซ้าสาแม่จ้ะ เป็นเม็ดกะสาอยู่มือ คันบ่ตัดกะย้านมันอันนี้ก่อน ร่วงก่อน อันแก่แล้วก็มี นี่เห็นบ่คะ แก่แล้ว แก่บ่หมด สิได้เที่ยวทยอยตัดเอาเนาะค่ะเนาะ ปอกใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่ง เกษตรคู่ใจนะคะ มันสิได้หลายปานใดพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ ยายสิพาตัดสู่เบิ่งนั่นล่ะจ้ะ กำลังพอกินดีๆ จ้ะ เม็ดกำลังพอกิน บ่แก่บ่อ่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายจะให้เบิ่ง ฝักบ่ค่อยดกปานใดจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ประมาณส่ำนี้แหละจ้ะ เรามาดูกันนะคะ ยายจะพาตัดหมากเกษตรนะคะ ต้นน้อยๆ ก็ไคอยู่ค่ะ ได้กินสามเทื่อแล้ว อันนี้ดกกว่าหมู่แล้วค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะเนาะ สวัสดีนะคะ แม่ๆ เอฟซีค่ะ สวัสดีค่ะ